เจ้า วันนี้แกงหน่อไม้ส้มใส่กระดูกหมูเจ้า เจ้า วันนี้เราจะแกงหน่อส้ม อยากแกงหน่อส้มใส่กระดูกหมูเจ้า เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันนะเจ้า เจ้าแกงหน่อไม้ส้มใส่กระดูกหมูเจ้า มันก็จะมีฮ้าเจ้า พริกแห้ง หอมแดง หอมขาว หรือว่าใครจะใส่พริกสดก็ได้เจ้า วันนี้เราใส่พริกแดงจินดาไปตัวเจ้า แล้วก็มีจักไข่ตัวเจ้า นี่เป็นกระดูกหมู แล้วก็หน่อไม้ส้มเจ้า หน่อไม้ส้มนี่เราดองเองเจ้า โอเค เดี๋ยวเราไปต้มหน่อไม้ส้มก่อนเจ้า เจ้า เกือบลืม ยังมีใบก้อมก่อแหมเจ้า หน่อไม้ส้มนี่ก่อนที่เราจะต้มนี่เราต้องชิมดูก่อนเจ้าว่ามันส้มก่อน ถ้ามันส้มเกินไปเราก็เอาไปล้างน้ำหรือว่าเทน้ำทิ้งก่อนเจ้า แต่ถ้ามันพอดีก็ใส่ไปเลยเจ้า เจ้า เดี๋ยวเราต้มหน่อไม้ส้มกันเจ้า เจ้า เดี๋ยวเราตั้งหม้อละไว้ เดี๋ยวเราไปตำน้ำพริกก่อนเจ้า เจ้า อันดับแรกเราก็มาใส่เกลือก่อนเจ้า จากนั้นก็ตามด้วยหอมแดง หอมขาว พริกเจ้า แล้วก็ใส่จักไข่เจ้า เจ้า จากนั้นเราก็ใส่ห้าลงไปเจ้า เจ้า เจ้า ตำพริกเรียบร้อยแล้วเราก็ควัดใส่หม้อแกงเลยเจ้า เจ้า แล้วเราก็ใส่กระดูกหมูเจ้า เจ้า แล้วเราก็ต้มต่อไปจนหมูมันสุกเลยเจ้า เจ้า อันนี้ก็เป็นใบก้มก่อเจ้า หรือว่าใบแมงลักเจ้า ใส่แล้วก็คนๆด้วยกันเลยเจ้า เจ้า แกงหน่อส้มของเฮาก็สุกเรียบร้อยแล้วเจ้า เตรียมข้าวนึ่งอุ่นๆ มากิ๋นตวยกั๋นเลยเจ้า ขอบคุณเจ้า